สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับภูผานะครับคูโบต้าบันดุงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมเมษายนนะครับผมนี่นะครับ ก็มีรถเข้ามาใหม่เยอะมากเลยนะครับผมที่สำคัญเป็นสภาพนางฟ้านะครับ เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมตัวนี้นะผมเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับนี่อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ ปีรถปี หกสี่ นะครับผมคันนี้นะครับที่สำคัญนะครับผมอ่าใช้งานมาไม่เยอะนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ครับผม เก้าร้อยนะครับผม แปดสิบ กว่าชั่วโมงนะครับผม ตัวนี้เราจะได้ผ่านหน้าผ่านหลังนะครับผมราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่นะครับผม สี่แสนห้า อ่า สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผมเราสามารถดาวเริ่มต้นได้อยู่ที่ สามหมื่น นะครับผมจัดโปรให้ด้วยนะครับ นี่เข้ามาใหม่สภาพนางฟ้านะครับ อ่าเดี๋ยวภูผาลองรถให้ดูกันสักหน่อยนะครับผมคันนี้เป็นยังไงนะครับ ที่สำคัญนะผมรถเข้ามาเยอะมากสภาพนางฟ้ารอบนี้นะครับอ่าแต่ว่าภูผาจะรีวิวคันนี้ให้ดูก่อนนะครับ ก็สตาร์ทติดง่ายได้ปกตินะครับ อันนี้นะครับผมก็ดาวอยู่ที่สามหมื่นนะครับ ค่างวดก็สบายๆครับรุ่นนี้นะครับผมงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับพอถึงรอบปีจ่ายที่ แปดหมื่นสี่พัน บาท หรือว่าสะดวกจ่ายเป็นงวดรายเดือนเหมือนงวดรถยนต์แบบนี้ก็ได้นะครับเดือนละนะครับผม แปดพัน กับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมอ่าคันต่อไปนะครับผม แอล ห้าสิบ อันนี้ก็สภาพนางฟ้าเหมือนกัน นะครับคันนี้ปีรถปีหกสามนะครับผมใช้งานมาก็น้อยๆชั่วโมงนะครับรอบนี้เข้ามาเยอะมากเลยนะครับคันนี้อะไรคันนี้แปดร้อยหกสิบสามชั่วโมงนะครับ นี่นะครับผม ก็คันนี้เราจะดาวนะครับอยู่ที่ อ่าห้าหมื่นบาทนะครับผมได้อะไรบ้างได้ผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลัง นะครับงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับพอถึงรอบปีเราจะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท นะครับนี่คันนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองรถให้ดูกันสักหน่อยนะครับคันนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ ง่ายมากเข้ามาใหม่เยอะนะครับสภาพนางฟ้ามี แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ เนี่ยประมาณคันละ เก้าคัน สิบ คันนะครับผมเราก็สามารถ สอบถามลูกค้าได้นะครับผมถ้าเราสนใจนะครับ ก็สตาร์ทติดง่ายปกติเหมือนเดิม นะครับ เอกสารในการออกก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำนะครับ แต่รอบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมถ้าว่าใครสนใจก็ติดต่อมาเลยมีหลายคันนะครับ แต่ว่าก็ต้องรีบติดต่อมานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดก่อนนะครับผมเอกสารบัตรกับทะเบียนบ้าน คนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับ คนซื้ออายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี คนค้ำอยู่คนละบ้านเลขที่อายุไม่เกิน หกสิบ ปีนะครับผมอ่าโอเคครับ ถ้าว่าใครสนใจนะครับ ไม่สะดวกมาที่ร้านเราก็ติดต่อมาหาภูผาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่ รอรับรถที่บ้านแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเข้ามาดูที่ร้านก็ได้นะครับ อยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีทางมาคำชะโนดนะครับผมอ่าโอเคครับ ถ้าว่าถูกใจนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเซลภูผานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมภูผาก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย